หลังจากที่ผมแนะนำไปครั้งก่อนนะเว็บนี้เลยนะครับก็ รีบมาโกยกันนะเพราะว่าไอเนี่ยตัวที่มันแจกเนี่ยมันจะได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับรีบมาโกยกันเนาะ ก็เข้ามาหน้าแรกเลยนะมาตัวเนี้ยเคลมไลท์ด็อกนะฮะกดไปเลย เลื่อนลงมาฮะ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ปุ๊บหลังจากเราสมัคร เราใส่ username ของเรานะฮะของตัวเว็บนะฮะตรงนี้ ใส่เป็นบัญชีที่เราสมัครนะฮะ กดฉันเป็นมนุษย์นะฮะ ง่ายมากครับเป็นแคปชั่นง่ายๆเนาะภาษาไทยด้วย ภาพที่มีเรือปึ๊บปึ๊บ เรือนะฮะ กดไป เรากด claim now นะปึ๊บ แล้วก็ยอดจะเข้าตัวเว็บในตอนเที่ยงคืนของวัน ของทุกวันนะฮะ ผมลกแรกเล็กแรก <laughs> เลิกลากเนาะก็รีบนะฮะก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปนานด้วย ดูนะมันได้น้อยลงเรื่อยๆจริงๆนะฮะ เคลมครั้งแรกของผมเนี่ย361เนี่ย348 340ก็แนะนำว่าให้รีบโกยนะผมก็เลยรีบทำคลิปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปให้ดูนะว่ายอดมาเข้าหรือยังเดี๋ยวจะสอน เทรดไปแลก Dogecoin สอนถอนออกด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดประวัติการถอนให้ดูนะฮะว่ามันถอนได้จริงนะเพราะว่าเว็บเนี้ยผมเล่นมาหลายปีแล้ว เล่นมาตั้งแต่2ปีที่แล้วอะครับประมาณนั้นแหละแต่ว่าผมก็เลิกเล่นไปเนาะ แล้วก็จะพาไปดูด้วยว่ามันมีการ ได้ เขาเรียกอะไรได้การ stake ก็คือการกินดอกเบี้ยนะฮะ เราสามารถถือเหรียญได้นะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณครับ